ระหว่างที่กำลังถ่ายงานกันอยู่ก็จะมีคนเอาพระมาปล่อยเนอะซึ่งวันนี้เราก็จะเป็นบรรยากาศแบบเรียวๆเนอะเวลาใครปล่อยพระก็จะให้ดูเลยเรามีเซียนพุทธแล้วก็เซียนเบนแล้วก็เซียนแหลมนะฮะวันนี้มาถึงสามเซียนเลยครับกำลังส่องพระกันอยู่พี่พุทธตีราคาให้น้าเขาหน่อยฮะน้าน้าตีราคาอะไรครับ
หมื่นหกครับ
หมื่นหก
ทองครับทอง
อ๋อ
ทองนี้มันเอ่อก็สี่จุดแปดกรัม
โอ้โหนี่น้าช่างทองมาเลยเหรอฮะ
มันต่ออยู่ตรงหัวแปดสิบแปดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
และและน้ำหนักทองนะรู้ได้ไงครับ
ผมเช่ามาเขาบอก สี่จุดเจ็ด กรัม
เจ้าของพระที่เช่ามาอ๋อ อืมทองมันบางเลยนะนะ ถ้าถึงเหรอนะขอดูหน่อยครับ
ได้ครับพี่ครับเชิญเลยครับ
ไม่ฮะดูกล่องครับ
อ๋อดูกล่อง
ใช่เวลาจะดูพระแท้ต้องดูกล่องก่อนกล่องแท้เปล่า มีโอกาสมีโอกาสพระแท้นะพี่แหลมให้ราคาอะไรครับ
หลวงปู่โต๊ะฮะ
อันนี้หลวงปู่โต๊ะครับ
ผม สนใจงานศิลป์
สวย
ดูดูจากองค์พระมีพุทธศิลป์ดีไหมฮะ
สวยครับ
อันนี้ให้ราคากรอบเท่าไหร่ครับเขาบอกกรอบสวยแล้วนะ
นี่ก็พระสวย
น้าเปิดมาเท่าไหร่นะหมื่นเท่าไหร่นะ หมื่นหกต่อได้ไหมถามจริง
ได้ได้ครับ
พี่แหลมต่อให้ผมหน่อยไหมคำเดียวเลยพี่
สิบสี่ไปสิบสี่
เฮ้ยโอ้โหนี่มันต่อเหมือนเซียนพระนะได้ไหมนะ โดนแล้วโดนแล้วนะแอบยิ้มแล้วยิ้มมุมปากเฮ้ยโอ้โหเสร็จแล้วอ่ะ
พันใช่ไหมขอโอ้ค่ารถผมมาไกลมาจากค่าอีกด้วยนะ
น้ำมันเครื่องบินหรือเปล่าฮะเป็นพันเลย ผมเอาศิลปินระดับประเทศมาต่อเลยนะ
อ่ะเบนเบนลองดูเบนลองดูสวยสวย
อ่ะพี่พี่แหลมให้สิบสี่พี่เบนพี่เบนบอกว่าเหลือสิบสามพอไปถึงมึงก็เหลือสิบ สิบสองพอดีซื้อได้หมื่นสอง
อืมลายสวยนะพี่โอ้
เห็นหนุ่มๆเนี่ย
เฮ้ย
น้องนะมา
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ไม่มีใครห้ามเลยเมื่อกี้ อ่ะโจนาสฮะ
ดูแล้วครับโจ
นะได้ได้สูงสุดเท่าไหร่ครับจะได้ดูให้ฮะ
หมื่นห้าครับ
สิบสี่ห้าจบจบเลย
คนละครึ่งทางอ่ะได้ได้ได้ให้
ได้ไหม โอเคไอ้พุทธ ไอ้พุทธส่งให้พี่แหลมพี่แหลมซื้อแล้ว
อ่ะพี่แหลมซื้อเลยเหรอพี่โอ้โห
เสพงานศิลป์อยู่ดี
อ่าเดี๋ยวโอนให้นาเขาเดี๋ยวผมจ่ายให้นะหมื่นสี่ห้าร้อยอ่าเรียบร้อยอ่าได้เช่าหนึ่งองค์นะ